เค ซี เอฟ
ฮะ
เค ซี เอ็ม
super เค ซี เอ็ม
super เค ซี เอ็ม วิธีผสมปุ๋ยปลูกพืช
ฉีดอีหยังกันฉีดอีหยังกัน
น้ำซื่อๆนี่แหละ
ฉีดน้ำ
ฉีดอีหยัง
ฉีดพ่มพ่มน้ำ
ต้องพรมน้ำให้อันมันเข้ากันกับเม็ดปุ๋ย
อ๋อ พรมน้ำไอ้มันไอ้ผงมันเข้ากันกับเม็ดปุ๋ย
แม่นปุ๋ย ปุ๋ยสูตร
ปุ๋ยสูตรใดบัดนี้
สูตรงาม
ซุปเปอร์
บ่ปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ยที่ใส่นี่แม่กองโจโก้อยู่นี่
ปุ๋ยสูตรสิบห้า
อันนี้สูตรสิบห้า
ปุ๋ยสูตรสิบห้า
กับยูเรีย สองถ้วย
สูตรสิบห้าสิบห้าสิบห้า กับยูเรียสองถ้วย
ปลูกแตงโมวิธีปลูกผสมปุ๋ยปลูกแตงโม
โอ้ย อันนี้อันนี้สิปลูกบักแตงโม
อืม ปลูกบักแตงโมสิผสมใส่ super เค ซี เอ็ม สารระเบิดดินเฮ็ดใน พืชงาม
หน่วยใหญ่
หน่วยใหญ่ สิใหญ่แท้บ่อีกอีกสามเดือน
นี่ ผงมัน
รู้กัน
สองเหรียญ
อีกสองเดือนติ
ใส่เข่ากับห่วงใหญ่เม็ดงาม
นี่มันสิเป็นแบบนี้
ว่าจังได้ขาย
มันสิเป็นผงแม่นบ่
เป็นผงเป็นผง
เป็นผง
ผสมเหมือนกับปุ๋ยพ่มน้ำพ่มพ่มมันหมด
ซุมซุมนี้ซุมนี้สามารถใช้
พ่มมันหมด
ผสมน้ำฉีดได้แม่นบ่นี่
ได้
ได้ได้ที่มาเถอะจิตจิตพ่นน้ำมันหมด
สิผสม ซุมนี้ผสม น้ำ น้ำลมบ่ได้ ปลิวหนีเบิด คลุกให้มันเข้ากัน
คลุกให้มันเข้ากัน ก็จะร่องพื้น
มุนอุ้ยปุ้ยบาดนี้ตายบ่มีสิได้ได้ดอกเด้
มันมีสี
ว่าฉีดน้ำก็ได้
อันนี้เราบ่ต้องใส่หลายแม่นบ่ เค ซี เอ็ม นี่
ถุงหนึ่ง
ถุงหนึ่งต่อ
ต่อปุ๋ย
ปุ๋ยถุง
สอง สองถุงต่อปุ๋ยถุงหนึ่ง ผสมใส่หน้าเขาหรือผสมปลูกพืชก็ได้
เออ
เนี่ย
ใส่ผักหน่วยงาม
เคซี เอ็ม นี่ สองถุงต่อปุ๋ยหนึ่งถุง
คือผสมหนึ่งต่อหนึ่ง
หนึ่ง
สองต่อหนึ่ง เค ซี เอ็ม สองถุง
เค ซี เอ็ม สองถุงต่อปุ๋ย
ต่อปุ๋ยถุงหนึ่ง
ถุงหนึ่ง
เป็นสารระเบิดดิน
อ๋อ
เป็นให้พืชงาม
เฮ็ดให้พืชงาม
แม่น
อ่าลองเบิ่ง
มันก็ตัดที่นั่นที่ที่นั่น
ตอนนี้กำลังสิปลูกบักแตงโม
ต้องเฮ็ดให้มันเข้ากันกับปุ๋ยนะตั้งแต่เป็นแม่นะแม่น่ะ ใส่บัวก็สิละลายซะแล้วปุ๋ยก็ได้
เอาก็ใส่ขีดจังซี่ล่ะ
ออกหน่อยโพดบ่
เออซ้ำนี่มันก็ซุ่มแล้วเห็นมันซุ่มเออ
ตั้งแต่ยังไม่เป็นอยู่
เออเดี๋ยว
ปุ๋ยสูตรสิบห้า หนึ่งถุงกับยูเรีย
สองถ้วย
สองถ้วย แล้วก็ super KTM
สองถุง
สองถุง นี่คือส่วนผสมของ ปุ๋ยนะครับ เราติดตามตอนบักโม่ใหญ่นะครับ